เมื่อเร็วๆนี้ ปตท.จัดงานสัมมนา สองพันยี่สิบสาม The Annual Petroleum Outlook Forum ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Change for Chance ปรับเปลี่ยนเพื่อไปต่อสู่ยุคพลังงานแห่งอนาคต โดยงานสัมมนา The Annual Petroleum Outlook Forum เกิดจากความร่วมมือของกลุ่มอุตสาหกรรม โรงกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และบริษัทในกลุ่มปตท.เพื่อนำเสนอบทวิเคราะห์และแนวโน้มทิศทางราคาน้ำมัน สถานการณ์พลังงาน และความท้าทายที่กระทบต่ออุตสาหกรรมพลังงานทั่วโลก โดยทีมนักวิเคราะห์สถานการณ์น้ำมัน หรือ PRISM Experts ที่ได้ดำเนินงานต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสอง ผู้ที่สนใจสามารถติดตามการนำเสนอข้อมูลต่างๆได้ ผ่านทาง YouTube และ Facebook PRISM เว็บไซต์ prism dot p t t g r p dot com สี่สิบห้า ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต